ตอนนี้ก็ต้องอวยบรูโน่ไม่รู้จะอวยใคร
จริงๆมันก็ จริงๆมันก็น่าเห็นใจนะพี่
อืม
ว่าแบบ คือผมว่าเราอ่ะไม่ชอบบรูโน่ ในเรื่องของ ภาวะความเป็นกัปตันทีม
ความชงช่าง
ความเป็นผู้นำ
ความหัวร้อนอะไรผมว่ามันเป็นเรื่องที่เรื่องเดิมแล้วอะเหมือนอารมณ์ <chuckles> แต่ละปีแต่ละปีเวลาเราคุยเรื่องบรูโน่มันก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ใช่ไหมแต่ผมเห็นจากสถิติการลงสนามยิงประตูแอสซิสต์จ่าย key pass สร้างโอกาสทองอะไรต่างๆแบบบาบาบาเงี้ย ผมแอบเสียดายที่แบบบรูโน่มาอยู่แมนยูยุคเนี้ย คือถ้ามันมาอยู่ยุคป๋าโอเคมันอาจจะไม่ได้เด่นเท่ากับยุคปัจจุบันก็ได้ถูกป่ะ แต่มึงได้แชมป์ลีกแน่ๆ มึงได้แชมป์ลีกแน่ๆนะอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายอ่ะ
จริงๆโอ้โหยุคป๋ากำลังนั่งคิดอยู่แบบ ป๋าต้องไปเอาคาริกมาจากสเปอร์เพราะว่าไม่มีตัวแบบนี้เมื่อก่อนเนาะ
อืม
ที่แบบคือเพราะว่าเราไปจำในยุคของรอยคีนสโคแม็กกิ๊กอยู่แล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันถูกเปรียบเทียบหมดเลยอะ นี่พี่กำลังนึกตามที่อาร์มบอกอยู่ว่าเออหลังตอนนั้นที่แบบเซอร์ไม่มีสโคไม่มีบัตร โอ้แกก็หนักเหมือนกันนะ
ก็ไปได้สโคมาไอ้ไปได้แคลิกมาไปได้แค
แกก็คิดไม่ออกอะ
เนี่ย
แกก็ยัง
ลิกมา
หลังๆมา
คิดยากอะ
หลังๆมาตำนานอ่ะผมว่าเริ่มมองบรูโน่ในแง่ไอ้นี่มากขึ้นนะหลังจากที่เริ่มมีคนพูดอ่ะ
ดีขึ้น
หลังจากที่มีหลายๆคนพูดอ่ะ ที่แบบบรูโน่โดนด่าบ่อยๆก็รอยคีนใช่ไหมล่ะแต่เหมือนพอคนรอบตัวรอยคีน
ใช่
อาจจะสโคจะเอฟล่าลิโอเนวิลพวกเนี้ยเหมือนอารมณ์แบบพูดว่าแบบ
พวก แกรี่เนวิลพวกนี้
เฮ้ยเราไปเอามาตรฐานจาก ยุคเราอะไรแบบเนี้ยมา
ไม่ได้
กดโอ้มันไม่ได้เพราะยุคนั้นไอ้โค้ชเราก็ป๋าใช่ป่ะแล้วก็แม่งมีคนแบบพวกเราอ่ะอยู่ในห้องแต่งตัวเยอะๆแล้วดูสภาพแมนยูแม่งตอนนี้ดิ
อืม
ไม่แน่รอยคีนเล่นกับนักเตะแมนยูชุดนี้เห็น เดินทอดน่องกันเผลอๆรอยคีนไม่ได้เล่น
ตบเลี้ยงตัวดิ
เนี่ยเหมือนโบเยอร์กับไดเออร์อ่ะ
แบบ ใช่ เราดูแมนยูเล่นเรายังรำคาญเลยหรือว่าหงุดหงิดกับแม่งเลยแล้วไอ้บรูโน่เงี้ยมันต้องทำทุกอย่างแม่งต้องเป็นกัปตันทีมด้วย ถ้ามันจะไม่หัวร้อนแม่งก็แปลกว่ะ เราก็แบบพยายามแบบ รู้สึกว่าแบบมันก็แบกอะไรเยอะเหมือนกันนะบรูโน่อะ
อืม
เสียดายอะทำไมเราไม่มีตัวแบบนี้แบบเยอะๆเหมือนกันนะ ผมมาเคยคิดไว้พี่ต้องผมมาเคยคิดว่าบรูโน่อะ เป็นตัวทำให้ ฟุตบอลของแมนยูอยู่กับที่เป็นตัวฉุดรั้งแมนยูผมเคยมีความคิดแบบนี้ แต่ผมมาตาสว่างผมตาสว่างตลาดโอนาน่าเมาส์
แต่ตอนนี้เปลี่ยนไหม
แล้วก็ฮอยลุน
อืม
ผมว่านั่งคิดว่าไอ้เหี้ยปีก่อนหน้าตลาดเมาส์โอนาน่าฮอยลุน ตอนนั้นนะบรูโน่มาเล่นกับกาเซมิโร่แล้วก็อีริกเซนเฮ้ยทำไมมันเล่นได้วะ แต่พอมาปีต่อมาอีริกเซนกับกาเซมิโร่มันโรย
บอลมันไหล
อืมสภาพ
สุดท้ายก็ยังเป็นบรูโน่เหมือนเดิม แล้วเมาท์ที่เสริมมามันไม่ได้ช่วยบรูโน่อะไรเลยอ่ะถูกป่ะ
มันไม่ได้ลงไอ้เหี้ย
แต่ว่า
เจ็บตลอด
ใช่ ผมก็เลยได้ข้อสรุปว่า ที่บอกว่าฟุตบอลของแมนยูเนี่ยบรูโน่มันฉุดรั้งอ่ะ ผมว่ามันเป็นการ blame บรูโน่อ่ะมันคือแพะตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ แล้วทำไมแมนยูมึงไม่ซื้อตัวเก่งเท่ากันหรือตัวที่แบบดีพอๆกับบรูโน่เข้ามาวะ แบบสร้างทีมขึ้นมารอบๆบรูโน่ให้บรูโน่มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบอ่ะ เพราะเวลาสุดท้ายพอทีมคนนั้นก็ไม่ได้เรื่อง คนนี้ก็ไม่ได้เรื่องไอ้คนนี้แม่งก็พึ่งพาไม่ได้ไอ้คนนี้แม่งก็หลวยถ้วย ก็กลับไปหาบรูโน่เหมือนเดิมอ่ะทุกครั้งและแม่งเป็นอย่างนี้มาตลอด5 ปีที่ผ่านมา ถ้าเรามี
ก็แบกอยู่คนเดียว
ใช่ถ้าเรามีตัวแบบสมมติกลางถ้าเรามีตัวแบบวิตินยามาพักบอลให้มีกลางอากาศ
เอาเด็กลุย
มันคงจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเรามีตัวเก่งในทีมเยอะๆเหมือนเวลาเราไปเล่นบอลนะพี่เราก็อยากจะอยู่กับทีมที่แบบ ก็ต้องระดับหนึ่งใช่ไหมเล่นกับเราได้เข้าใจเรา คาร์ดบอลหรือฝีเท้าเวลาแบบแข่งแบบจริงจังมันไม่ถ้าเกิดมันไม่ได้เตะแบบออกกำลังกายอ่ะ
อืม
นั่นแหละก็เลยก็ต้องพยายามแบบภาวนาให้บรูโน่มันเล่นได้แบบเนี้ย ไปจนจบฤดูกาลน่ะผมว่าเราอาจ จะพอมีลุ้นทำอันดับในลีกให้มันดีกว่านี้ แล้วก็รวมถึงยูโรป้าด้วย ซึ่งเดี๋ยวรอเจอลียงเนี่ยผมว่าแม่งหนักมาก
พี่ว่าไม่ง่ายนะไอ้
ลี
อะไรนะ
ใช่
ยงหนัก
ไอ้กองกลางนะฮาดาวซันอะไร
รยันเชียกีรยันเชียกี
อะไรพวกนั้นอ่ะไอ้ที่มันเล่นดีนะเว้ย
อ่า
แล้วก็ตัวเก่าๆยังอยู่กอลังแตงโตลิโซอะไรก็ยังอยู่เว้ย
โอเคเลย
แต่ว่าพี่ว่า speed บอลเนี่ยแมนยูอ่ะจะเหนือกว่าพวกทีมในยุโรป คือในอังกฤษอ่ะเราดูช้าใช้คำนี้เนาะ แต่พอยุโรปเราเล่นได้แต่ปัญหาคือสภาพความฟิตอย่างเดียวตอนเนี้ยพี่ว่า หลักๆเลยอ่ะมันเร่งขึ้นไหม ไปเจอเขาบีบทำได้ไหมเนี่ยปัญหาคือ สภาพร่างกายที่อาร์มบอกถ้ามัน ไม่มีเบรกทีมชาตินี่อาจจะทรุดอีกเยอะ เพราะว่าเบรกทีมชาติเท่าที่ดูเมื่อกี้ที่ดูข่าวก็คือพวก แม็กควายลุคชออะไรมันเริ่มเร่งความฟิตกลับมาอย่างน้อย2อาทิตย์แต่พี่ว่ามันอาจจะมาอยู่มานั่งสำรองแล้วมันอาจจะทำให้ทีมมันมีตัววนน่ะ
อืม
น่าจะช่วยได้เยอะ